สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ สวัสดียามเช้าเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเล็มหญ้านะคะ เล็กๆนะคะ ไปให้น้องสร้อยเพชรกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องไม่มีหญ้าทานแล้วนะคะแม่แม่จ๋า นี่นะคะ เราจะมาเล็มแล้วนะคะหญ้าน้อยๆนะคะ ของเรานะคะ เพื่อให้น้องทานไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็หญ้าหมดนะคะ ไม่มีหญ้านะคะ แปลงหญ้าก็หายังไม่ได้เลยนะคะ เออประกวาน เล็มไปให้น้องนะคะหญ้าแคระนะคะ ไม่มีน้ำลดนะ ก็เลยจะเป็นตัวเหลืองๆแบบนี้เลยนะคะ กระเด็นเลย โอ้ย ก็โชคมาด้วยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้พ่อกับแม่นะคะ นี่นะคะรถเข็นแค่นี้ก็จะกินได้ไม่ถึงครึ่งวันเลยนะคะ ก็ เราเล็มให้น้องไปทาน รองท้องก่อนนะคะ ยามเช้านะคะเพราะว่าน้องหิวนะคะ ภารกิจยามเช้าของแม่ควานกับพ่อควานนะวันนี้ ก็ยังหาแปลงหญ้าให้น้องไม่ได้นะคะแม่แม่ค่ะ เนื่องจากว่าตรงนี้นะคะ ก็แปลงหญ้านะคะ ก็ ปลูกนานแล้วนะคะ แต่ไม่มีน้ำรดนะคะ มันก็เลยกระแด้งกระแด้งนะคะ โชค ตาเอ๊ะ <laughs> เจ้าโชคนะมาด้วยนะคะ น้องนำโชคนะคะ เป็นสมาชิกใหม่ของเรานะคะ ขวัญใจเด็กๆ ก็ไปไหนก็ไปด้วยนะคะ นี่นะคะ ไปไหนก็ไปด้วย เอ๊ะ ไปเราไปช่วยพ่อกัน มาแล้วโชคเร็ว เริ่มเลยเราไปให้ตายใจ ไปว่าไปให้ไอ้สาย <laughs> พ่อควานปวดหลังนะคะ ก้มลง <laughs> ก็โชควิ่งตามนะคะ อยากช่วยนะคะ โชค สวัสดีค่ะ อ่ะช่วยพ่อแล้วโชคช่วยพ่อแล้ว โอ้ ก้มลงนะคะตัด <laughs> ไม่เต็มรถง่ายนะคะ <laughs> ดูนะคะ เพิ่งได้แค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดไปให้น้องทานก่อนนะคะ นู่นนะคะ คนสวยรออยู่นู่นนะ ก็ถ้ามีน้ำฝนมานะคะ ก็อาจจะขึ้นใหม่นะคะ หรือถ้าไม่มีฝนนะคะ ก็จะไม่ขึ้นนะคะ ก็จะเป็น ก็จะตายเลยก็มีนะคะ อืม ตรงนี้นะคะ บางทีก็ขึ้นนะคะ บางทีก็ไม่ขึ้นนะคะ สังเกตดูดินจะแห้งมากๆเลยนะคะ แล้งมากค่ะ มองอย่างนี้เหมือนต้นสูงนะคะ แต่ไม่สูงนะคะ เท่า เท่าเอวนะคะ เท่าแข้ง เท่าขาพ่อควานนะคะ สูงเป็นบางพื้นที่นะคะ เราก็ต้องตัดแล้วนะคะ ถ้า ถ้ามีน้ำลดนะคะ ต้นหญ้าก็จะสวยเร็วมากเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะนำไปให้น้องทานก่อนนะคะ ไป อ่ะ ยังเหรอ น้องว่าจะเอาไปให้น้องทานก่อน เดี๋ยว ไปกันโชคไป เร็ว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 เอาขึ้นรถไปด้วยบ่ พอแล้ว ไปโชคเข็นรถเร็ว เร็ว เอา ไปค่ะ เดี๋ยวเอาไปให้น้องทานก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาตัดใหม่นะคะ เพราะว่าเขารออยู่ดูนะคะ ชะเง้อชะแงนะคะ มองนะคะ มองตามแม่ควานพ่อควานนะคะ ก็น่าจะหิวนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรให้ทานนะคะ เมื่อคืนทานหญ้าจนหมดเลยนะคะ โอ้ เป็นๆหน่อยวะ โอ้ยดูนะคะ โอ้โหคำใหญ่ๆเลยนะคะ น่าจะหิวมากนะคะ โอ้โห กะจะไม่เอาออกเลยเหรอรถอ่ะ โอ้โห เอาทั้งรถเลยเหรอคะ โอ้โหหอบเอาทั้งรถเลยนะคะคุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋า ดูนะคะ หมดเลยนะคะ หมดรถเข็นเลยนะคะ ก็เล็มให้น้องทานรองท้องไปก่อนนะคะ ก็ เจ้าตัวน้อยน่าจะหิวนะคะ แต่เช้าเลยนะคะ สวัสดีสวัสดีนะคะ ทานให้อร่อยนะคะ ไม่ต้อง ดูนะคะราวนมนะคะ <laughs> อายนะคะ ไม่ให้ดูนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับครอบครัวนะคะ น้องพังสร้อยเพชร family ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ